สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับผม Jump Scare Gaming วันนี้เราจะมาเล่นอันนี้กันเลยอู้ ระวัง jump scare กันด้วยนะ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ เล่นยังไงอะ เลขสอง ปิดไฟไว้นานเลย มองไม่เห็นนะมองไม่เห็น หัวกล่องหน้าโง่ก็ ผมว่าต้องมี jump scare แน่เลยอะ ผมเกลียดตัวนกฮูกอะ บินมาก็ลงในท่อโห ไอ้นี่เปิดยังไงอะ เว้นเว้นอ๋อ เว้นอ๋อ เฮ้ เฮ้วันนี้ผมขอ มันมันแบบมันน่ากลัวเกินไปผมไม่ชอบ อ้อจะบอกให้นะว่า พรุ่งนี้ผมจะได้ Robux มาแล้ว ไอหัวกล่องจะมาแล้ว อันนี้ผมโหลดมอดมานะเนี่ย โห เหมือนมาก นั้นผมขอไปเล่นอะไรอันอื่นกันดีกว่า มันน่ากลัวเกินไป นั้นผมขอเล่น City Smash แล้วกันนะครับ บาลุยกันเลย ผมเปิดเสียงละ เมื่อกี้ไปเล่นไอ เฟรดดี้มาโคตรน่ากลัวเลย ว้าว ว้าว อะไรอะไร ว้าว ไม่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 ไว้ทีหลัง ว้าว ทอร์นาโดในอวกาศ ว้าว บ้านแตกตูม ปีศาจไปเลย ปีศาจ หนอนเฮ้ยเดี๋ยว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  reset ก่อน อ่ะ ทหารดีกว่า เอาอะไรเป็นระเบิดดี ทำไมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ อ๋อลดเสียงซะเออ ขอเอานี้ดีไหม โอ้ย ทำไมมันระเบิดอ่ะ เราตั้งอะไรหรือเปล่า อ๋อ เราต้องยิงก่อน ตูม ว้าวว้าวว้าว โอ้เดี๋ยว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 แหลกแหลกแหลก โอ้ คลิปสั้นมากเลยเนี่ย ก็สำหรับวันนี้ก็ก็ผมก็ ขอตัวลาไปก่อน นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม